ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำนะครับ มา ส่งถ่ายช่วง เอิ่นว่าช่วงพักของวงหมอลำต่างๆนะครับ มาอยากมาเว้ามา มาให้ข้อคิดนะครับ การพักก็ถือว่า เป็นการได้พักผ่อนนะครับของหมอลองหมอลำลูกหลานนะครับ ผมว่าทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยมาระยะ หลายเดือนนะครับ การทำงานประมาณปุ่นแล้วนะครับ หกเจ็ด เดือน พักก็ สองสาม เดือนเท่านั้นเด้นะครับเนาะ ก็ทำงานหลายกว่านั้นอยู่นะครับ อาจจะประมาณ แปด เดือน เก้า เดือนพุ่นแล้วนะครับเนาะเฮ็ดงานกัน ช่วงพัก ก็ถือว่าได้กลับบ้าน นะครับ กลับไปหาครอบครัว ไปเบิ่งแยงไปใส่ชีวิตครอบครัว เพราะว่าการเดินสายนะครับ มันเป็นการเดินสายที่ยาวไกล เฮ็ดงานสู่มือสู่มือถามว่าเมื่อยบ่ผมว่าจังได้ก็เมื่อยครับ ก่อนที่ตั้งเวทีแล้ว สัวสิ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะสัวที่ไป อาบน้ำอาบทาแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องกว่าจะได้ลองได้ล่ำก็ป่าเข้าไป สองสาม ทุ่มนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้กิจกรรมของ เวทีของนักร้องหมอลำมันเป็นตะเบิงครับ ผมเห็นว่า พี่น้องผู้ที่ไปเบิงเนี่ยคุ้มค่าหลายนะครับซื้อตั๋วเข้าไปเบิงเห็นเวที เห็นแสงสีเสียงเห็นนั่นเห็นนี่ก็โอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนนำนี่นะนี่แหละพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำก็อ่อนซ่อนแนวนี้แหละอ่อนซ่อน ความสามารถของลูกหลานนะครับ นักดนตรีก็มีความสามารถเล่นได้เก่งนะเบิ่งเพลิดเพลินเบิ่งได้หมดมื้อหมดคืน นะเบิ่งการเล่นดนตรีนะครับ เล่นได้ดีเล่นได้ ถูกต้องตามหลักการนะครับพี่น้อง นะปานเฮาฟังเขาอัดแผ่นมาพุ่นล่ะนะครับอันนี้ บ่แม่นว่าย่องเด้เว้าด้วยความจริงใจ แล้วก็ลูกหลานผู้เป็นนักร้องศิลปินก็อู้เฮ็ดเต็มที่ครับให้มัน คุ้มค่ากับค่าจ้างนะครับ นักร้องนางเอกพระเอกนักร้องพิเศษหรือว่าหางเครื่องแดนเซอร์นะครับโอ้ยนะครับทุกคนเต็มใจเฮ็ด บ่แม่นชีวิตง่ายๆนะครับชีวิตของการเป็นศิลปินที่เพิ่นว่าเต้นกินลำกินนี่มันบ่ง่ายครับมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องทุ่มเทเสียสละ ในขณะเดียวกันก็เป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมของ อีสานบ้านเฮาเอาไว้พ่อแม่มุ่นมั่ง ที่เพิ่นถิ่มเอาไว้ให้นะครับเป็น ภูมิปัญญาของ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเป็นนักแต่งนักเขียนเพิ่นถิ่มบทเรื่องเล่าเอาไว้ให้บทละครไว้ให้ นะคนรุ่นใหม่ก็นำมา ปัดฝุ่นมาแก้ไขมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเก่า นะนั่นคือสิ่งสำคัญเนื้อหาการร้องการล่ำก็เปลี่ยนไปก็ให้ทันกับยุคกับสมัยขึ้นนะครับดังนั้นพี่น้องครับ ผมก็เลยถือว่า ช่วงพักก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้ดีเด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะมันเข้าพรรษาเนาะคันสามารถงด สิ่งเสพติดใดก็งดนะครับพี่น้องเนาะเวลาไปเล่นนั่นเฮาก็ บ่กินเด้นะครับวงหมอลำเพิ่นมีกฎระเบียบนะผู้ใดไปเล่นไปนำเนี่ยเพิ่นบ่กินบ่ดื่มเด้นะครับบ่ให้กินให้ดื่ม กลับมาบ้านคือกันครับเฮาก็พอดีละเข้าพรรษาก็ ลด เลิกละละเลิกลดนะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับให้เฮามีความสุขอยู่กับครอบครัวแล้วก็ อีกออกพรรษาปุ๊บเนี่ยมันไปได้บาดนี่ได้อำลากันได้บาดนี่ครอบครัวลูกเต้าบ่ได้อยู่นำกัน นะบางเทื่อภรรยาก็ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่บ้าน นะบางคนสามีไปภรรยาก็ต้องอยู่ นะครับแต่ว่าก็วนเวียนมาเยี่ยมยามกันดอกมันบ่ได้ไปต่างประเทศนะครับมันอยู่ในประเทศนี่แหละอยู่ในภาคอีสานนี่แหละวนเวียนไป นะครับก็ถือว่า ดีใจนำลูกหลานที่ได้พักผ่อนครับ ดีใจนำอีหลีให้ได้ใช้เวลาตักตวงพักผ่อนอีหลีให้เพียงพอนะครับเนาะเพราะว่าอีก อ่าบ่โดน สองสาม เดือนผ่านกลับไปอีกแล้วนะครับเริ่มต้น ในการที่จะออกวง ก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกวงเด้อหมอลำทุกวงบ่ว่าวงน้อยวงใหญ่ครับขอให้ตั้งจิตตั้งใจสร้างผลงานกลับไปกลางเที่ยเพิ่นก็ซ้อมกันอยู่เด้ พักอยู่ที่บ้านซ้อมกันอาจจะมีกิจกรรมทาง YouTube นะครับอาจจะเฮ็ด ไลฟ์สด เฮ็ด เฮ็ดเวทีร้องลำอยู่ในสำนักงานนั่นล่ะนะครับเพื่อให้พี่น้องเบิ่งทางกลุ่มกลุ่มปิดนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ของหมอร้องหมอลำก็คงที่ช่วงนี้ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยบ่เป็นหยังครับรออีก สองสาม เดือนมันก็สิคึกคืนคึกคักขึ้นมา เป็นกำลังใจให้หัวหน้าวงทุกวงล่ะครับเนาะช่วงพักก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเบิ่งแยงนะขอให้มีความสุขในเทศกาลเข้าพรรษา นะครับขอให้ทุกคน มัน เฮ็ดจิตใจให้เข้าใกล้ธรรมะนะครับ ในการเฮ็ดในชีวิตของเฮาให้มัน มีความเจริญขึ้นในด้าน ธรรมนะครับนะเส้นทางธรรม นะครับ ขอให้ ทุกคนนะครับลูกหลานทุกคนที่ฮักในศิลปะหมอลองหมอลำก็รักษาเอาไว้ต่อไปนะกลับไปบ้านก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับพี่กับน้องกับครอบครัวเนาะ ก็ แล้วอีกบ่โดนก็มาพ้อกันนะครับในเวทีอลังการต่อไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ปลอดภัยครับเบิ่งแยงชีวิตครอบครัว ไปใส่มาใส่ก็ให้ดูแลนะครับขอให้วงหมอลำ อีสานบ้านเฮานี่อยู่คู่อีสานต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้เด้อลูกหลานทุกท่านนะครับผู้ที่ มีความฮักในด้านนี้ก็ขอให้สู้ต่อไปและผู้กำลังแสวงหาอยู่ก็ขอแสวงต่อไปช่วงนี้เพิ่นอาจจะเป็นช่วงออดิชั่นนะครับ หลายวงเพิ่นก็เปิดออดิชั่นเอาหมอลำหมอร้องน้องใหม่เข้ามาก็ไปครับพากันไปจังบอด โจเนี่ยเพิ่นก็สมัครอยู่หลายๆวงนะครับพี่น้องเนาะ ไปครับมีความสามารถมีความ ฮักในด้านนี้ก็ไปขอส่งเสริมพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำก็ส่งเสริมลูกหลานทุกคนนะครับให้ไปใส่ความสามารถของเฮาเอาไปใส่เอาไปแลกให้เป็นเงินนะครับความสามารถภูมิปัญญาเฮามีนี่นะครับอย่าเอาเก็บไว้ ถ่ายทอดออกไปในทุกสาขาที่เฮามักนะครับด้าน ศิลปินด้าน สิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอให้รักษาต่อไป นะครับสำหรับรายนี้นะครับขออนุญาตนะครับเว้าเพียงเท่านี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานวงหมอลำต่างๆที่ช่วงเพิ่นหยุดนะครับ ก็ขอให้มีความสุขและก็ก้าวหน้าต่อไป พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำก็ขอ ลาในคลิปนี้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ